ครับสวัสดีครับ มื้อนี้ พาเบิ่งมันครับ มันปลูกไว้ได้ ได้เดือนหนึ่ง ปลูกประมาณ กุมภา ช่วงกุมภา นี่ก็ครบรอบ เดือนหนึ่งแล้วครับ ปลูกไว้ประมาณสิบไร่ มันสิบไร่ เดี๋ยวพา มาเบิ่งครับว่ามันเป็นเป็นจั่งใด เบิ่งว่ามันสิใหญ่ส่ำใดมันมัน มันเดือนหนึ่ง โอ้นี่ เดี๋ยวครับ เดี๋ยว เดี๋ยวให้เบิ่งว่ามันเดือนหนึ่งใหญ่ส่ำใด ครับ มันเดือนหนึ่ง มันเดือนหนึ่ง นี่เป็น สิบไร่เนี่ยมันรวมกันครับเป็น ส่วนเทิงนี่น่าจะเป็น เป็นเกษตรศาสตร์ เกษตรศาสตร์ส่วนข้างบนเป็นเกษตรศาสตร์ แล้วมี ท่อนล่าง ท่อนล่างสิเป็น ห้วยบงครับ ห้วยบง มีห้วยบง เบิ่งแล้วก็ เกิดประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เกิดที่ยังบ่ บ่เกิดก็มี โผล่อยู่เหง้าแหน่ก็มี ฝนตกครับนี่ ฝนตกใส่ นี่ปลาย ปลายมีนาครับ ช่วงปลายมีนาเดี๋ยวผมว่าจะมาเบิก เบิกออก เดี๋ยวให้มันมันมันดินกามกว่านี้กัน ให้มันดินกามเดี๋ยวหาเบิกออกตอนนี้มันจะ หญ้ามันจะเกิดคือเก่า เดี๋ยวประมาณเดี๋ยวจัก สามสี่ มื้อ มันฝนตกมาติดต่อกันละสองมื้อละ ยามร้อนครับแต่ว่าฝนตก ฝนตกสองมื้อแล้วเป็นพายุฤดูร้อน ครับ ตอนนี้เป็น เป็นห้วยบงครับตอนนี้ แต่ว่ามีเบี้ยน้อยหลาย แต่ว่าบ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวผมจะเบิก เอารถไถมาเบิกรถไถน้อย เบิก เบิกออก ถิ่มไว้จักอาทิตย์หนึ่ง แล้วก็ ใส่ปุ๋ย ว่าจะใส่ปุ๋ย หาปุ๋ยมาใส่ เดี๋ยวผมถ่ายคลิปลงให้เบิ่งเรื่อยๆครับ แต่ว่าตอนนี้มื้อนี้มาคลิปนี้มา ถ่ายให้เบิ่ง ไอ้เปอร์เซ็นต์การเกิดของมันครับ เกิดดีอยู่เลยครับผมว่า เกิดดีอยู่ ปลูกช่วง ปลาย ปลายกุมภา ปลายกุมภามันก็มีมีฝนตกมาอยู่ครับ ว่ายามหนาวแล้วครับฝนทั้งฝน ฝนตก มีลมหนาวมาอีก ก็เลยได้โอกาสเสียบมันไปเลย แต่ว่ามีเบี้ยไอ้ตัว ตัวที่ลำที่มันเฮาบ่เอาครับ เกิด เกิดกะกะหลายอยู่ แต่บ่เป็นหยัง พอดีใส่ปุ๋ยครับ เดี๋ยวจักสามสี่มื้อดินแห้งดินกาม เดี๋ยวมาเบิกออก เบิกออกใส่ปุ๋ย ใส่เบิกเบิกออกทิ้งไว้จักอาทิตย์หนึ่ง เดี๋ยวใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยแล้วกบเข้าครับ ใส่ผานผานแต่ง ใส่กับรถไถน้อย เดี๋ยวผมพา เบิ่งรอบๆครับ ก็ตัวบ่เกิดก็ ปลายก็เกิดขึ้นมาจากเหง้าแน่ครับ มาจากเหง้า นี่เกิดขึ้นมา ตัวนี้สิเป็น เป็นลำครับ ลำตัวที่เราบ่เอา มันเกิดขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาเลาะเบิ่ง นี่เป็น เป็นห้วยบงครับห้วยบงนี่น่าจะมีสองพันกับห้วยบง เป็นห้วยบง เก้าศูนย์กับห้วยบงแปดศูนย์ แตกง่ากับบ่แตกง่า ผมเลือกเอาเพราะว่ามันมันผมเบิ่งแล้ว หัวมันมัน ความหนักมันดีครับ ความหนักมันค่อนข้างดีเลย ขายหัวสดหัวหยัง ผมว่ามัน ไคแน่ เกิดดีครับ เกิดงามอยู่ งามอยู่เดี๋ยว ใส่ปุ๋ยใส่หยังแล้วก็ ฉีดฮอร์โมน หญ้ากำลังเกิดครับ หญ้ากำลังเกิด ก็พอดี พอดีเลย จากสามสี่มื้อเบี้ยน้อยมันเกิดขึ้นมา พอดีเราเบิกออกเลย หญ้าก็เดี๋ยว ดินกลบมันไปเดี๋ยวมันก็ตาย เดี๋ยวพาเบิ่งรอบๆเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งตัวปลูกไปแล้ว ปลูกไปแล้วประมาณมันประมาณสามเดือน สองเดือนสามเดือน ปลูกปลายฝนกันมันตัวนั้น เดี๋ยวคลิปต่อไปจะพาไปเบิ่งมันตัวปลูก สามเดือน ปลูกช่วงช่วงเดือน ตุลาตุลาพฤศจิกาครับ ประมาณตุลาพฤศจิกา สามเดือนสี่เดือน มันเป็นมันเกิดดี เกิดครับเกิดเกิดแทบทุกต้นครับ เกิดดีอยู่ มีต้นต้น ต้นบ่เกิดก็คือเกิดขึ้นมาจากเงา ตัวข้างบนแห้งตาย มีเกิดจากเงาแน่ ครับ พื้นที่ตัวนี้สิบไร่ ห้วยบงประมาณ ประมาณเจ็ดไร่ครับห้วยบง นอกนั้นเป็นเป็น เป็นเกษตรศาสตร์ เกษตรศาสตร์นี่ ผสมกันเนี่ยลำมันลำมันเบิดครับลำมันมันหน่อย ลำมันบ่หลาย นี่แหละครับคลิปนี้ มาถ่ายเบิ่ง มัน หนึ่งเดือน มันหนึ่งเดือน นี่เป็นมันหนึ่งเดือน เดี๋ยวจะ คลิปต่อไปเดี๋ยวก็สิ หัดลงให้เบิ่งตอนไถ ไถเบิกออกแล้วนะครับ ไถเบิกออกแล้ว การใส่ปุ๋ย ผมว่าจะผสมปุ๋ยใส่ครับ เดี๋ยวคำนวณปุ๋ยคำนวณอย่างแล้ว เดี๋ยวผสมปุ๋ย เอามาใส่ใส่แล้วกบเขาเดี๋ยวผมจะเอา คลิปทยอยลงให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ ฝากช่องนะครับ ลักกี้ channel ช่วยกด ซับสไครบ์ ช่วย กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจ ให้ผมได้มีกำลังใจเพื่อจะทำคลิป ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเอาลงให้เบิ่งใหม่ครับ